โหวตมาแน่ๆ สวัสดีทุกท่านด้วยครับมาอยู่กับผมเอง แทงกัวแมงโก้ผู้ไม่มีวันตายหมายเลขที่ห้าห้าห้า
สี่
เกมนี้มันมันมีห้าห้าห้าคนนะครับเนี่ย
เรามีไส้ศึกอยู่ใน
เนี่ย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 ไอพวกนี้คือ
ทุก
เอ็น พี ซี หมดเลยนะ
เราจะค้นตัวทุกคนเดี๋ยวนี้
ยกเว้นผมผมเองคือผู้เล่น
โอเคครับเราใจเย็น
แต่เพราะผมเป็นผู้เล่นห้าห้าห้าไม่มีวันตาย ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เริ่ม
ผมอยากให้คุณชี้ตัวคนที่เข้ามาโรงพยาบาลเมื่อสามวัน
เกมแรกความที่มันเป็น เอ็น พี ซี เกมมันก็ต้องแตกต่างจากชีวิตเกมโดยสิ้นเชิงนะครับ ขอเป็นคนแรกนะครับจึงผมจะจึงผมจะเป็นผู้เล่นที่ห้าห้าห้า แต่ผมขอเป็นคนแรก
ใครอีก
Look of B
มีใครอีก
ทำไมทำไมมัน อันนี้มัน เอ็น พี ซี เกมเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตเกมเลยนะเนี่ยไม่ได้ก๊อปปี้เลยด้วยซ้ำ ดูดิ แค่แค่ตัวเกมก็ไม่เหมือนเลย คิดดูสิ เอ็น พี ซี เกมนี่เนี่ยเกมนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับผมแต่งขึ้นมาเองผมสร้างขึ้นมาเองกับมือเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย คุณทำบ้าอะไร
Let's go ชนะคนแรก
กลับไปอยู่ในมือคนอื่นเดี๋ยวนี้ไป ระวังที่มือครับ
เย่ ชนะคนแรก ครับไปเกมต่อไปเลยแต่ผมต้องโหวตก่อนดีกว่าผมจะข้ามไปเกมต่อไปเลยห้า
ใจทำไงกับมัน
สี่ สาม
ปล่อยให้มันตายอยู่เนี่ย
สองหนึ่งเอ้ยรีบไปต้องโหวตก่อนดีกว่า โอ้ โอ้โห เกมนี้ ยากกว่า เอ ไอ โอ ยู อีก
แค่นี้ก็รู้
ดูดิ
ความเร็วน้ำถึงเรื่อง
ชนะแค่เนี้ยแต่ตาหู ตาเป็นกองเลยดูดิ เกมนี้ยากจริง
คือเครื่องส่งสัญญาณ
แล้วผมต้องโหวตก่อนด้วยนะต้องโหวตว่าจะเล่นต่อหรือไม่เล่น แต่ผมเล่นต่อเลยนะครับเพราะผมเป็น ผู้เล่นที่ไม่มีวันตายชนะ โอ้โห โอ้โห
เรด
โอ้โห โอ้โห เวอร์แล้ว
มีใครอยากจะบอกอะไรไหม
อืม
มีใครจะเปิดปากได้หรือยัง
ตายไป ตายไป
ถ้าไม่มีใครพูด
อืม อืม
ในสิ่งที่ผมอยากจะรู้
อืม
ผมจะนับถึงห้า
เออ เหลือแค่นี้
ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู
เหลือแค่นี้ วัด
หนึ่ง
ไปเก็บ งั้นผมต้องโหวตก่อนนะครับยังไงผม
สอง
มาตรงนี้ทุกคน
สาม
วัด
ผมขอโทษ
เหลือกี่คนเนี่ยโอ้โห
ถ้าคุณเข้าใจผิด แต่มีข้าศึกตามจับผมอยู่ทั่วทุกที่
ตายเป็นร้อยครับ
เป็นอย่างนี้คุณรู้สึกแย่มาก
ตายเป็นหมื่นเป็นเป็นร้อยโอ้โห เกมเบาขึ้น
สายข่าวแจ้งว่าครอบครัวประธานาธิบดีถูกสังหารแล้ว
เกมตะกี้มันยากตรงไหนกะตายกลายเป็นหมูเลย ดูตัวเลขดิ
ประหาร
ร้อยสิ
ผู้บนโลก
ฉันว่า
รวมถึงน้องสาว
นายก็เล่นต่อ
ของผมอีกสองคน
จริงด้วย
ยังโหดเหี้ยม
ผมขอให้มีคนตายคนหนึ่ง
ผมต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เพื่อประชาชนของท่าน
โอเค ตอนนี้มีผู้เล่นห้าห้าห้าเอ้ย
ประชาชนของผม
ลืมไปมันขึ้นนี่ว่ะ
เมื่อมีทีท่ามันจะเกิดปัญหา
มันไม่ได้ลดลง
ขอให้ผมหนีออกมากับชายคนนี้
ตายคนนั้นหนูดีถึงจะคิดตังค์
ผู้การโอเคซี่
ก็
มันไม่มีไฟขึ้นหรือว่ามันเต็มแล้ว
เขาอำนาจต่อประธานาธิบดี
อุ้ย
แต่มาตามคำสั่ง อาเธอร์จะ
ใส่หูฟังไหม
ไม่ครับ ไปใส่รถเอาไว้ไหมวัด อืมแล้วอู้โอ้ สาม อันนี้มันเกมที่สองไม่ใช่เหรอ ไอ้ เพลงโคตรมันไอ้แต่เพลงโคตรมันเลย
อะไรที่ทำให้คุณไว้ใจ
ไม่ใช่หมอฟัน
ไปได้ไปไปไป แล้วเจอกันรีบกลับมาล่ะ ทุกคนกลับไปเข้าแถวเร็ว
อืม นี่ ถึงแล้วโอเคถึงหมด จบ
พรุ่งนี้เพิ่งมา
อืม
ฟัน
โอ้โห ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นผู้
ต่อไปแน่นอน ตรงนี้
พวกมันต้องเดินต่อไปที่ช่องแคบแทน
ก็ตรงนี้เลย แน่นอนนี่ไม่ใช่ชีวิตเกมแต่เป็น เอ็น พี ซี เกมไม่เหมือนใคร เกมก็แตกต่างกันไป
แม่น้ำไป
ไม่เหมือนใคร
ขึ้นแล้วก็ตัดผ่านป่าโอมาครับ
ต่อไปแกะน้ำตาผมจะได้เลย ที่ที่นี่เพื่อลืมลำพึ่ง What the heck เขาบอกว่ามันง่ายกันใช่ไหม ง่ายตรงไหนเนี่ย
ครับผมเลยก็เพิ่งจะทราบเรื่องนี้
โอ้ย ไอ
เขากับองครักษ์ของเขาปกปิดตัวเองอยู่ในกลุ่มอพยพของหมอเคนดิก
พอมีโลลาแล้วมันมองไม่เห็นอะ คือตรงไหนวะ ลอยแล้วผมได้โมนาลิซา ไอ ถึงมันถึงพวกเขาจะถึงจะถึงมันจะง่ายแต่ไม่ง่ายสำหรับผมนะเว้ย
หมายความว่ายังไงครับ นั่นแปลว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม
เอ้ยไอ
ชายคนนี้เป็นผู้นำเผ่าอีโบท่านเข้าใจความหมาย
แต่แน่นอนความที่ผมเป็นเฮ้ยไอ้ไอ้นี่อย่ามาบังดิ
ท่านก็รู้พอๆกับผมนะว่าถ้าหากว่าทิ้งเขาไว้ที่นี่ คุณพวกนั้นจะต้องลากเขาออกไปแล้วก็ยิงที่หัวเขาสองนัดผมแค่ขอให้คุณช่วยผมแค่เล็กน้อยแล้วก็เป็นผมดูบ้างสิบิล
ทำไมรู้สึกว่ามันบี้เบี้ยวช่างเถอะ
อพยพมาด่วนเลยผมจะพาพวกเขาออกไปจากที่นี่
ไปไป ไปวันไหนพี่บะ
พรุ่งนี้
แล้วพี่เอาคันไหนไป
เอาคันนี้คันนี้เก๋งไป
อ่ะแล้วแล้วหนูรับลูกยังไงอะ
ใจเย็นทำไม
ช่วงบ่าย ก็โปรไปรับ
ครับท่านผมได้ยินเต็มสองหูเลย แต่ด้วยสามัญสำนึกผมคงทำไม่ได้หรอกถ้าไม่พาพวกเขาออกไปอย่าง
ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่ไปช่วงบ่ายตอนบ่ายก็ขับโปรไปรับให้ผม
ปลอดภัยแต่ ผมไม่ทำภารกิจว่าเขาล้มเหลวตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่มันตลกพี่ปุ๋มไปต่างจังหวัด
ดีกว่าผมทำภารกิจนี้สำเร็จ
เอ้า
กับท่านก็ได้ผมไม่ชอบเลย คุณต้องเอาตัวเองกลับมาที่นี่โดยเร็วที่สุดติดต่อผู้ปฏิบัติการไว้ด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งวินไป
ผมจะสั่งฮอไปรับคุณให้เร็วที่สุดผมไม่สัญญา ครับผม
เสร็จแล้วนี่
เลิกกันอีกกันเหรอ
ช่วยพูดใหม่แต่ละครั้งรีบเข้ากลุ่มด่วน
เรียกแล้ว ทุกคนหาผู้หมวดด่วนเลย
เหลือกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พอกันทีกับกฎเกณฑ์ ไปเร็วเร็วเข้าไป
เจ็ดแปดแปดคนจำไว้แค่ตอนนี้ผมเกิดใหม่เรียบร้อย
แล้วคุณล่ะเรด
<laughs> ไอ้บ้าซิโร่บัคแค่เกิดใหม่
ผมผมมองพวกเขาพัสดุต่อไปอีกไม่ได้
ผมขอในนี้ก่อน
พวกเขาออกไป จะทำทุกอย่างจนถึงที่สุด
นี่ด้วย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ถึงที่สุดหรือยัง
เอ้ยเติม Robux เพื่อชีวิตเดียว ที่ว่าเติม Robux เพื่อชีวิตเดียว
ขอบใจนะ
เติม Robux เติม Robux เพื่อ ชีวิต
มีสัมภาระอื่น
เดียวเติม Robux เพื่อ
ให้พวกเขาทุกอย่างที่ไม่ใช่
ชีวิต เดียวเออจะตายจะตายจะตาย
ไปได้
จะตาย นี่ตามผมทำไม
ไปกันเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเลยเร็วเลย
ตามผมทำไม ตาตาย ตามผมทำไมตามผมมาทำไม เอโย
แอฟริกันพวกนั้นเป็นคนของผม
เด็กหมี กระโดดนะกระโดดนะกระโดดนะ
ตลอดหลายปีทุกคนถูกสั่งให้ถอยถูกสั่งให้หยุด
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำโชว์เลย ไกลเลย
หนูไม่รู้วันนี้หรือพรุ่งนี้
คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
เวลาหมด โอเค รีบผมมาโอ้
เรากำลังไถ่บาป
ก็มสวเขาหยุด
อูยะ
อืมก็เถอะ
ก็หยุดเขาเลยไปต่างจังหวัดไง
อูยะ
ชีวิตใหม่คือเริ่มเกมใหม่ ชีวิตใหม่นะ
เอาเราต้องไปกันแล้ว
ชีวิตใหม่
ไปเถอะ
จะได้เกมไหมเนี่ย
ฉันเสียใจที่ไม่ได้บอกคุณเรื่องอาเธอร์
ตักจี
ฉันน่าจะเชื่อใจคุณ
เออ
มันไม่ใช่ความผิดของคุณ
ใครเป็นหินลอยฟ้า ให้เป็นหินลอยฟ้า
ถ้าเป็นผมผมก็คงทำอย่างเดียวกับคุณ
มาดิ เออ
ผมไม่ไว้ใจแม้แต่ตัวเอง ผมจะพาคนของคุณไปที่แคนาดา ผมสัญญา เรด
ผม
เราต้องไป
ตอนนี้ผมซื้อชีวิตผมซื้อ Robux ผมซื้อ Robux ผมผมไม่ได้
เครื่องมันใช้ได้นะ
ผมผมซื้อ Robux
มันเป็นข้อต่อ
ถึงผมจะไม่มี Robux
เวลาขยับไปขยับมามันก็
แต่ผมก็โกง
พูดถึง
เอ้ยผมมี Robux
ข้างไหนมันขยับไปขยับ
อย่าฟ้องนะผมมี Robux จริงผมมี Robux
ลองดูผู้ใหญ่
ก็ลองแล้ว
แต่ผมยัง ผมมี Robux ผมมี Robux
ไม่เอา
ผมมี Robux
ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วยไฮ
เฮ้ย
คิว เอส Cool
ไอ้ลืมไปผมเข้ากลุ่มนี้ว่ะ
เขาได้ทำมากกว่าที่
มันเป็นตรงนี้เราขยับขยับแล้ว
ผมไม่เป็น
ใหม่
ผมพูดอะไรไม่เกิดวะเนี่ยพูดอะไรลงไปวะเนี่ย พี่ผมไม่อยากเสียคลิป เร็วๆเดินห้า สี่ สาม
มันไม่เหมือนกัน
เกือบ จะไปเกม คนแบบนี้
ที่อยู่ข้างล่าง
ตรงไหน
แล้วมัน
ใน พวกพวกลงพวกอะไร
ไปเลย เอาไม้มา เออ ไม้นะ ไม้นะ นี่นะนี่นะ ค่ะเออ เออ สอง หนึ่ง สอง หลับโอ๊ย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  ซื้อ ซื้อแล้วมันเริ่มเกมใหม่เลยใช่ไหม ทำไมซื้อแล้วมัน หือ ไม่เหมือนเล่น
ซื้อมาอันเดียว
เป็นไร ไม่เปิดสิ
ไม่ถึง บินอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วมันบอกเท่าไหร่ราคา
รอด
จำไม่ได้มันเขียนรายละเอียดอยู่ มีอะไร
มาแล้ว ตั้ง
อยู่ในถุงนั่นแหละ
ได้เหลือแค่นี้เอง
ส่วนในไซส์ใหญ่อะเห็นไหมหนึ่งช่องนั้นนะตรงที่น่ะเห็นไหม เห็นยัง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เร็ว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 
บอก ไอ้เนี่ยยาวมันบอกงั้นน่ะ
ไปเอาไป เอารอดไป
มันบอกเอายาวๆหนูยาวๆ
เอารอดไป
หนูก็รู้ หมูมันบางเนี่ย
เอ้ย
เอาแล้วเฮียแบบไหนอะ
เอ้ย
เอา
ตายแล้วนะ ใครไปซื้อเลย
บอกแต่ขวดเล็กอะ
ทำไมได้มันตามฉันตลอดเลย อืมแล้วถึงจะมาวนในมือผม มาดิน่าจริงก็มาดิ เออ เอ้ย ไอ้โจมตีอะโจมตีมา เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยใส่ขวดเล็กก็ได้เนี่ย
เออ เออ
ถุงหนาพี่อยู่ตรงนั้นตาเห็นไหม
ทำไมไม่มี เออ อือ
แค่นั้นนั่นแหละ
เฮ้ย ว้าย เอ้ยเอ้ย เออกิ้งก่ากิ้งก่าคน เอ้ย ยิงเอส ทำไมมันกดไม่โดน What the hell นี่ก็ตามมาดิ
มีอะไรเลย
เก็บหลอดเก็บหลอดกุบเก็บหลอดอบเก็บเก็บโอเค ได้ละ จะมาหน้านี้ได้ไหม
ทุกคนนอนลงนอนลง
เวลาหลอด เฮ้ย ก็มาดิเอ้ย เขาค่าย เอ็น พี ซี แต่ว่าระหว่างมันจะระหว่างที่ระหว่างที่มัน ระหว่างที่มันไม่รู้ตัวกดซีทำไมมันไม่กด มนุษย์คือ
มือปืนว่าง
แต่ Robux ไม่มี Robux นะครับเกมที่ผมสร้างเองผมชีพชมผมชุบชีวิตตัวเองได้คนเดียวผมรอคุณผู้ชมมาตั้งนานนะถ้าผมมี Robux จริงๆผมไม่มี Robux ผมเป็น เจ้าของเกมผมผมสามารถตาย <laughs> ว่าแต่เฮก แล้วจริงๆมันอันนี้มันไม่ใช่เกมผมนะครับมันมีเกมไว้อยู่แล้วแล้วผมไปสร้างมัน
ทำได้ดีกว่านั้น
ถ้าเขาไม่ ดี ไอ วาย ชีวิตเกมของตัวเองผมก็ ดี ไอ วาย ให้เต็มที่เลย
พอจะเดินไหวไหมไหวครับ เร็วสิ
โอเค เวลาที่จะเหลือ ผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟ ผมสามารถทำอะไรก็ได้ ผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟ ผมสามารถเกิด ใหม่ได้ ผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟผมสามารถเกิดใหม่ได้ เกิดใหม่ได้
คุณได้ยินผมไหมเนี่ย
ใกล้หนึ่งร้อยแล้วเอ้ยจะใกล้หนึ่งพันหนึ่งพัน ใกล้หนึ่งพัน
ทุกคนเตรียมตัวไป ลุกขึ้นสิ
ให้ผม restart เหรอ เฮ้ย ไอคือผมสร้างได้เพราะผมทำอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะมีเพิ่มแบบนี้ใช่ไหมพอกดถัดไป
อย่างนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
สมมติผมเอาสกายเกมใช่ไหมผมสามารถปรับได้ว่าจะมีกี่คนก็ได้ถ้าผมก็สามารถกำหนดของตัวเองได้ด้วยแต่ผมไม่กำหนดนะครับ
ผมรู้โอเคไหม
เบ้อ แต่ผมก็สามารถทำอะไรก็ได้กับมัน คือผมจะทำอะไรก็ได้กับมันนะ
ไม่
ผมจะทำอะไรก็ได้
ไม่นะไม่
และผมก็อะไรวะเนี่ย
ช่วยพวกเขาผมจะไม่
อันนี้มันอะไร
ใช่ไหมผมจะช่วยพวกเขาผมเข้าใจ
ซึ่ง
ผมเข้าใจทุกอย่าง
ไอ้พวกนี้
ไม่ต้องห่วงนะ
ผม ไม่รู้นะ
หายใจไว้สโลหายใจ
อันนี้ผมบอกไว้จริงๆเลยว่าผมนั้นสร้างขึ้นมาเองกับมือด้วยแมปนี้นะครับ
ใช่เราถึงแล้ว
ขอบคุณมาก ก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็จะลงคลิป